ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นับยูดีเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคน มาสำหรับคลิปนี้ก็รวมกัปตันทีมจากภาค Ares Orion นะครับทั้ง Ares แล้วก็ภาค Orion เลยนะท่านผู้ชมในทีมก็จะมีเพโทนิโอนะครับผมซาคุมะครับอาร์เธอร์ครับฟูบุคิครับอาซึโตะครับแล้วก็มิจินาริครับผมแล้วก็มาร์คครับซาตาน ฟรอย มิซุคามิยะครับ เอนโดมามุรุ โยริกะ อ่า คาริโอ โนสกะ ทัตสึยะ อาฟุโร เทรุมิ นะครับ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็รวมทั้งหมดของภาค Ares Orion เลยภาคโลกคู่ขนานนะท่านผู้ชมมาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนในคลิปนี้นะครับ ไปลุย มาครับผมท่านผู้ชม คิกออฟในครึ่งแรกครับ ในสีเสื้อของไรมง ไป อาซึโตะเปิดก่อนเลยละกัน มีท่าประสานอะไรไหม มีใครไหม ไม่มี ก็อดวิน ยี่เสียงสะดุดอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ โอ้เข้าครับ ขนาดยิงโคตรไกลนะเนี่ย ก็อดวิน แรงอยู่ แรงอยู่ อือหือ เวลหนึ่งซะด้วย เอ้า นี่มันอัลฟานี่ แล้วมันดับเป็นใครวะน่ะ <laughs> อะไรวะ งง อู้พลังเต็มว่ะ น่าจะใช้ท่าสามไปเลยเมื่อกี้ ที พี เราไม่ลดนะ ไป ซาคุมะ เปิดก่อนเลยละกัน อุ้ย มีประสานด้วยครับ กับมิซูคามิยะครับ ท่าอะไรวะเนี่ย คู่ประสานเหรอ โอ้โห สีโคตรสวยอ่ะท่านผู้ชมท่าเนี้ย สีสวยเวอร์ โอ้โห เสียงกระตุกอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ เสียอรรถรสในการรับชม ไม่เข้าครับ ท่าเก่าเกิน <laughs> เก่ากึกเลยอ่ะ เอ้ย มิเจนาริ ได้ไงวะ ไม่ได้กดเข้าบอลเลยนะเมื่อกี้ แย่งมาเองนะ มิเจนาริ มีท่าอะไรบ้าง เอ้า ฟรอย เมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลยเพื่อน อะไรวะเนี่ย ไต้ฝุ่นมหาภัย ของซึนามิ โอเค เพโทนิโอยิงต่อได้ครับ ดิ่งมรณะของซูรุงิก็มาวะ <laughs> เพโทนิโอ ลุย โอ้โห เรียบร้อยครับ สองคนขนาดนี้ไม่เข้าก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว แล้วเป็นท่าของซูรุงิปิดท้ายด้วย ขึ้นชื่อเรื่องความแรงอยู่แล้วครับ เอาบอลมา ไป อาเธอร์ ชน ยิง เดี๋ยวไม่ได้ยิงว่าแล้วไงมันต้องเปิดมา ท่าของโรนิโจ สไตร์ แซมบ้า พอถึงโกมันทีไรเสียงกระตุกทุกทีเลย อันนี้ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าท่านี้แรงมากนะ ท่าของโรนิโจเนี่ย สไตร์แซมบ้าเนี่ย โคตรแรง แทบจะเจาะร่างอวตารได้เกือบทุกท่านะครับ ก็คือแบบยิงท่านี้ไม่ต้องหวั่นเลยว่าท่าไม่ตายของโกจะเป็นท่าอะไร คือมันแรงมากนะครับ มีแค่ท่าเลี้ยงบอล ใช้หน่อยละกัน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ เดี๋ยวไม่ได้โชว์ฟรอย สาม ยิง ฟรอยแห่งรัสเซีย สปาร์ค เว้ย อืม ไม่เข้า นึกว่าจะเข้าอีก โอ้วงโคตรเล็กเลยวงของอาซึโตะ ชิบหายแล้ว อือหือ เวลสอง โอ้โห โคตรกระตุกเลยท่าอะไรวะเนี่ย <laughs> กระตุกเวอร์ กระตุกมาก เอา พลังเต็ม ที พี ไม่ลด อะไรวะเนี่ย ฮาเทวะโอเมก้า เนี่ยท่านี้ก็กระตุก เฮียกระตุกทั้งคลิปเลยวะเนี่ยท่านผู้ชม อะไรกันครับนี่อ่ะ ไปซาคุมะ เอาใหม่ รอบนี้ยิงคนเดียวไม่ให้ใครยิงด้วย เพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่ง โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ เออ มันก็โหดอยู่ ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกรอบที่ยิง อือเสียบกระเด็นเลย โอ้ยมันยิง โอ้โห เวลสองละกัน มาเพโทนิโอ จัดไปท่าเวลสาม ท่าอะไรวะเนี่ย โหท่านี้เหรอมันเป็นท่าของไอตัวนั้นนี่ ไอที่อยู่เกาหลีใต้อะ แต่ว่าไอตัวนั้นมันจะเป็นเวลสองนะแต่เพโทนิโอใช้เป็นเวลสามเว้ยเข้าด้วยวะ เชี่ยแรงขนาดนั้นเลยเหรอท่าเนี้ย เอาเรื่องจัด โอ้โห กูใช้คืนบ้างเพื่อนมิจินาริจัดไป มา โอ้โห โอ้ มิสุคาบิยะ มิสุคามิยะเซริว ไปอาเธอร์ โอ้โหฟูบุคิวิ่งลงหลังเพื่อ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอาเธอร์ มันมีท่าประสานกับ อาซึโตะด้วยเหรอวะ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิอาเธอร์พลังอย่าเพิ่งหมดโอ้โหแพ้ด้วยเหี้ย อะไรวะ เฮ้ยมีท่าประสานกับอาซึโตะเฉย โอ้โหเหี้ยท่าอะไรวะเนี่ยกระตุกจัด ชิบหายแล้วมิสุคาบิยะมิสุคาบิยะโอ้ไม่ถึง double shoot พลังเต็มเอนโดจัดไป หัตเทวะโอเมก้า โห เสียงโคตรสะดุดอะ อาเธอร์มาเอาใหม่ดิ ประสานกับอาซึโตะโอ้โหเวลาจะหมดแล้วอาซึโตะวิ่งมา อาซึโตะสวย ท่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหเราบำพึงพญาไก่เล่นลม อืมแต่สีโคตรสวยอ่ะมอสทำมา <laughs> แปลกใหม่ไปอีกครับท่านผู้ชม แต่แม่งเสียงกระตุกมากเว้ย โอ้โหไม่เข้าอ่ะเก่าเกิน อ่ะ เจาะก่อนหมดครึ่งแรก มิซูคามิยะ เซริว ยิง อ้าว ดิ่งมรณะของซูรุงิ มาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย แต่ท่านี้แรงนะ ว่าไม่ได้นะ ประมาทมันไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน โอ้ ไม่เข้า โอเค มาครับ เริ่มต่อที่ครึ่งหลัง คาริโอ โอแวน ศูนย์หน้า สเปน ลง ลงสู่สนาม โห ดูวงของเพโทนิโอดิ วงโคตรใหญ่อะ โอ้โห ส่งไม่ทัน โอ้โห ล็อกหลบโคตรเทพ ท่าเดิมเลย ทำไมมันกระตุกจังวะเนี่ย ฮัตเทวะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เหี้ย หันหน้าผิดทาง ไป มิจินาริ มีใครยิงต่อได้ป่าวะ ข้างหน้าเนี่ย ลองดู เผื่อมี ไต้ฝุ่นมหาภัย โอ้ ไม่มีตัวยิงต่อเลย โอ้ เจาะไม่ได้ ไป ฟรอย เวลหนึ่งท่าอะไรวะ โอ้โห อะไรวะ ดาบมรณะพิฆาต ยิงกระทุ้งมันเข้าไป เดี๋ยวพลังมันก็หมดแล้ว เดี๋ยวเท่าไหร่ เอาเหนื่อยแล้วด้วย พลังหมดแล้วเว้ย อ่ะ ซาตาน อยู่ตั้งแต่ครึ่งแรกยังไม่ได้โชว์เลย เอาซะหน่อย มีอะไรโผล่มาไหม ไม่มี ยิง สสารสีดำ เรียบร้อยสิครับ ท่านี้ ปิว พลังมันหมดแล้วท่านผู้ชม มา ทาเซีย ขึ้นไป โรสกะ ยิงต่อโรสกะได้ปะวะ มันมันติดกันเกินไปปะวะ แล้วท่านี้เป็นท่าสูงด้วยนะ ได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ได้สูงเกิน อุ้ย แต่ได้เฟโทนิโอเฉย ดิง มรณะ กะว่าจะยิงต่อด้วยโรสกะนะ แต่เป็นเพโทนิโอมาเฉยเลย ตามสูตร เปิดเลยแล้วกัน มาโนสกะโชว์หน่อย เอ้ยไม่มีร่างอวตารเหรอ อ๋อร่างอวตารมันเวลสองตัวเนี้ย เพนกวินจักรพรรดิอีกแล้ว เห็นบ่อยนะช่วงเนี้ย <laughs> เพนกวินนี่ออกออกออกคลิปบ่อยนะช่วงเนี้ยท่านผู้ชม อืมฝากกดไลค์ให้เพนกวินหน่อยแล้วกัน โอ้โหพลังเต็มอีกแล้ว เอาเข้าเว้ย <laughs> นี่ขนาดยิงมาโคตรไกลไกลเลยนะ โอ้โหชาร์จปุ๊บยิงปั๊บ ไซไวเดอร์ มัดเล็กคุณธรรม ใส่โค้งมาที่ยูริกะครับจังหวะนี้ โอ้โหร่างอวตารยูริกะโผล่ออกมาแล้ว นึกว่าจะไม่มี ผมปล่อยพอดีมันขึ้นมาพอดีนะเมื่อกี้ บาคูเนสสตอม โอ้โหโคตรกระตุกเลยอะไรวะ ไอ้เชี่ยกูจะไม่ใช้แล้วนะกระตุกเกิน อืมนึกว่าจะรับได้ ไอ้เหี้ยไม่ใช้แล้วนะร่างอวตารท่านี้กระตุกเกินไม่ไหว มันชาร์จอีกแล้ว มันจะเอาให้ได้เลยเนี่ยสามประสานโอ้โหติดอาวุธด้วย ชิบหายแล้วเอนโดกู กระตุกเวอร์ อ่ะจะรับได้ไหม ฮัตเทวะโอเมก้า โอ้โหเอาไม่อยู่อ่ะเอนโด ยังท่าสุดยอดเกินไปคาริโอโอแวน ยิงประตูคืนมา ไดมอนด์เอท แต่ท่านี้มันไม่แรงอ่ะ เข้าไหมไม่เข้าเห็นไหม มันเป็นท่าเอาไว้สำหรับยิงสวนนะท่าเนี้ย ดัดแปลงมาจากเอ่อ Atomic Flare มึงมาดิกูยิงสวนน่ะมึงยิงมา ยิงสวนน่ะบอกเลย ทัศยะมีท่ายิงสวนบอกแล้วหูแต่กระตุกมาก คมดาบดาวตก พุ่งทะยานไป อืมไม่เข้า ถ้าเข้านี่เท่เลยนะ เอ้าเชี่ยเอ้ย มิจินาริเอามันออกดิ ออนตีกูออกกูเอาออกบ้าง ไปโนสกะ โอ้ เอาบอลมา นักล่าตะไคร้ โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โหเปโทนิโอกูหมดกัน ขึ้นไปฟรอยไอ้เหี้ยฟรอยขึ้นไปวิ่งลงมาเพื่อ เอ้าเดี๋ยวนะโนสกะวิ่งมาทำไมเนี่ย ใครเนี่ย ใครจะมาประสาน ใครอีกคนนึง ขาดอีกตัวนึงเว้ย โอ้ไม่มีว่ะ มันขาดอีกตัวนึงอ่ะโนสกะวิ่งตามมาอยู่อ่ะ มิเจนารีก็ได้วะ ลูกเตะโซนิกก็มา มันต้องประสานกับใครวะเมื่อกี้นี่ โนสกะวิ่งตามมาอยู่นะ บอลมา สไลด์สังหาร โนสกะก่อนจบ อุ้ยชาร์จไม่ขึ้นเลยว่ะ เอ้า อ๋อ ที พี ไม่พอเหรอ <laughs> ชาร์จถ้าไม่ตายไม่ขึ้นเลยอ่ะโนสกะไม่ได้ยิงเลยอ่ะจบเกมครับผมสำหรับรวมกัปตันทีมจากภาค Ares และ Orion นะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฝากท่านผู้ชมด้วยก่อนจากลาไปนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ